ไปฟังฟิล์มรัฐภูมิ ออกมาพูดในทำนองว่า ดีเจแมนมั่วนะครับ มั่วหรือไม่มั่ว อันนี้ ผมก็ไม่รู้นะ ก็ รอดูนะครับ แต่ ผมเชื่อดีเจแมนอะ โดยเฉพาะ คลิปที่ดีเจแมนไปออก ช่องของ ตั๊กบริบูรณ์อะบริบูรณ์แฟมิลี่อะผมว่าเขาพูดได้ดีมากนะครับ แล้วผมก็เป็นกำลังใจให้ดีเจแมนนะครับ ผมไม่คิดว่าคนที่เพิ่งออกมาจาก ข้างในอ่ะ เขาจะอยากมีเรื่องอะไรอีกนะ ผมว่าเขาคงจะอยากอยู่เงียบๆมากกว่านะครับ เขาคงจะไม่อยากจะวุ่นวายอะไรยังไงหรอก ถ้ามันไม่เกินไปจริงๆอ่ะ นั่นคือเหตุผลที่ทำให้ผมเชื่อ ดีเจแมน ครับผม